สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาไปชมบอนสีสวยๆนะคะ ก็มีฟอร์มกอมาแบ่งแล้วก็มีฟอร์มต้นกระถาง4นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจบอนสีก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปเลยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เยอะมากๆนะคะ สายพันธุ์บอนสีแล้วก็ มีการจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ใครสะดวกแบบปลายทางรอรับของอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ก็จะส่งทางไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ EMS นะคะ หรือแบบด่วนนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะมีทั้งใบยาวนะคะ บอนเก่าแล้วก็ สีแจ่มๆมาแบ่งด้วยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกชมได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ 30 บาทไม่บวกเพิ่มนะคะ ก็คือพี่ๆรับกี่ต้นก็ได้นะคะ ก็จะจ่ายค่าส่งแค่รอบเดียวก็คือ 30 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมบอนสีสวยๆกันเลยนะคะ นี่ที่เห็นอยู่ด้านหน้าหนูนี่นะคะ อันนี้คือสุพรรณหงษ์นะคะ สุพรรณหงษ์ใบยาวนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ดูนะคะ ฟอร์มเท่ากันหมดเลยนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นกระถาง4นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ สุพรรณหงษ์เนี่ยค่ะ สุพรรณหงษ์นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะกัดแดงนะคะ เป็นทรงใบยาวนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ไม้ตัวนี้ถ้าอยู่นอกตู้ใบจะแข็งมากๆเลยนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ นี่ใบจะแข็งขึ้นเรื่อยๆตามอายุของเขานะคะ นี่สีก็เริ่มกัดเกือบเต็มแล้วค่ะ อันนี้แดงตามเจ้าหญิงไปเลยนะคะ อันนี้คือสีสหัสนะคะ สีสหัสหนูให้ไปอยู่ที่ไซส์นี้นะคะ เป็นไม้ฟอร์มแบบนี้เองนะคะ เขาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆค่ะ ใบจะโดกสีแจ่มนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ สีสหัสนะคะ ไม่ใช่สีสาหัสนะคะ สีสหัสสอเสือไม่หันอากาศสอเสืออีกรอบหนึ่งนะคะ นี่สวยมาก อันนี้จะเป็นพระรามนะคะ พระรามใบยาวสวยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะสำหรับพระรามไซส์นี้นะคะ สวยมากออกโทนแบบ เป็นชมพูแดงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเม็ดขาวๆเขาก็จะขึ้นลายมาบนพื้นใบนะคะ อันนี้ฟอร์มกอเลยนะคะ มีหงโยกแล้วก็มีพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะลายๆดำๆนะคะ ใครสนใจกระถางนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 70 บาทนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีลายๆสวยอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่โคนต้นเนี่ยค่ะ เอาไป ค่ะ 70 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเท้าสัตลุงนะคะ ต้นละ 100 บาท เป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ เท้าสัตลุงค่ะตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้หูยกเปิดชมพูนะคะ อันนี้เป็นไซส์4นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็น6นิ้วเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็สอบถามมาได้ ตัวนี้หูเขาจะดำลงมานิดนึงนะคะ สีเหลือบสวยค่ะ แก้วกานดานะคะไซส์นี้เหลืออยู่1ต้นนะคะขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะแก้วกานดาเป็นไม้ใบใหญ่นะคะตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็นสะเก็ดดาวนะคะสะเก็ดดาวจะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะตัวนี้จะเป็นพื้นน้ำตาลเม็ดชมพูกระจายทั่วใบนะคะต้นละ50ค่ะโตใบใหญ่มากนะคะสะเก็ดดาวอันนี้มณีมรกตนะคะเปิดด่างมาบางใบนะคะ นี่ค่ะเริ่มติดด่างมาบ้างแล้วอันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะมณีมรกตค่ะอันนี้จะเป็นมรกตสยามนะคะนี่เป็นเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะมรกตสยามอันนี้ก็ไม้เก่าเช่นเดียวกันนะคะลายใบจะสวยแล้วก็พื้นใบผิวๆนะคะอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะสำหรับมรกตสยามจุดแดงๆเขาก็เริ่มขึ้นบนพื้นใบแล้วนะคะตัวนี้อันนี้เทพประสิทธิ์นะคะเป็นไม้กระดูกค่ะนี่นะคะเริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะเทพประสิทธิ์หนูขออยู่ที่ต้นละเอาไป90 บาทนะคะไซส์นี้เทพประสิทธิ์ค่ะสีสวย นะคะแล้วก็ทรงใบเขาจะแบบเนี่ยค่ะเป็นพุ่มดีนะคะทรงใบสวย นี่อันนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่อยู่ที่50 บาทนะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะแล้วก็สีสวยนะคะเวลาโตขึ้นมันจะแบบเหมือนฉาบชมพูมานิดนึงนะคะเปิดมาค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรมณีนะคะเริ่มจะกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะดูรากสิคะรากทะลุเต็มที่เลยนะคะสำหรับเพชรมณีเนี่ยเวลาโตนะคะชมพูทั้งใบเลยนะคะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะเพชรมณี นี่นะคะตัวนี้ใบแข็งมากนะคะสวยมากอันนี้จะเป็นไก่ฟ้าพญาลอนะคะไก่ฟ้าพญาลอจะอยู่ที่ต้นละ150 บาทนะคะไก่ฟ้าพญาลอเป็นฟอร์ม4 นิ้วแต่กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ พุ่มดีมากเลยนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นหงดารุณนะคะไม้ใบยาวกัดลายมาแล้วค่ะ นี่นะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะหงดารุณ กัดลายเหมือนลายไทยสวยมากนะคะตัวนี้เวลาเข้าพุ่มเข้ากอนะคะสวยนะคะสำหรับหงดารุณ นี่ อันนี้ก็สวยนะคะมีชื่อว่าเทราปตีนะคะยิ่งโตยิ่งเข้มสวยแล้วก็เริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะสำหรับเทราปตีนะคะไซส์นี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะไซส์โตแล้วนะคะตัวนี้นี่ค่ะ นี่ มิดกระถางเลยนะคะกระถางเล็กไปนิดนึงนะคะแต่ว่าต้นโตนะคะสวยมากเทราปตีค่ะอันนี้ปานตะวันนะคะแต่มีลูกๆน่าจะพันธุ์อื่นด้วยนะคะ มีที่โคนเลยนะคะใครสนใจก็สำหรับปานตะวันต้นนี้นะคะขายพร้อมลูกไปเลยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ ปานตะวัน อันนี้ตับเดือนนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะโทนออกขาวๆค่ะ อันนี้ให้ไป150 บาทนะคะ เดือนพฤษภาคม อันนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์เจอมา1ต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้นะคะ น่าจะกำลังเริ่มโตกันนะคะสำหรับพระนารายณ์ให้ไปราคาไซส์นี้เอาไป100 บาทค่ะ สวยมากนะคะ เขาจะออกโทนแดงๆ อันนี้ชินนะบัญชรนะคะ หน้าเข้มๆเลยสวยนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ชินนะบัญชรเป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้ อันนี้เพชรพระอุมานะคะ สีเริ่มเข้มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะอันนี้ต้นโตนะคะ ให้ไปราคา150 บาทนะคะสำหรับเพชรพระอุมาโตแล้วเริ่มกัดสีเกือบเต็มแล้วนะคะ ตัวนี้ นะคะเขาจะเป็นไม้เก่าค่ะ โทนแบบเข้มๆหน่อยนะคะ ต้นแม่ก็คือที่ลงในคลิปที่แล้วนะคะ EP 519 นะคะ สวยมากอันนี้จะเป็นราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินยังสั่งได้นะคะ เป็นไม้ใบยาวต้นค่อนข้างเขาเรียกอะไรเป็นพุ่มดีนะคะ ตกพุ่มดี ไซส์ที่ส่งคือใหญ่แล้วนะคะ ใครสนใจก็ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับราชดำเนินนะคะ อยู่ในตับถนนนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นโอ้สีสวยสีแจ่มมาเลยนะคะ ทวีลาบนะคะ เป็นทวีลาบหน้าม่วงนะคะ หน้านี้ให้ไปราคาเอาไปไซส์นี้ขออยู่ที่ราคา50 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษให้วันนี้นะคะ นี่ไซส์สวยๆเลยนะคะ ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ชื่อก็ดีค่ะ50 บาทค่ะอันนี้จะเป็นอินทรชิตหน้าทองนะคะ อินทรชิตหน้าทองเป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทเท่านั้นนะคะ อินทรชิตหน้าซองหน้าทองนะคะ ไซส์ไม่เล็กแล้วนะคะ ตัวนี้ไซส์โตเลยนะคะยืนสุดแขนเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นหงหยกนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ จะเป็นโทนแดงๆนะคะ อันนี้จะเป็นมหาชัยแผงแดงนะคะ ให้ไปต้นละเอาไป60 บาทนะคะ มหาชัยแผงแดงสวยมากนะคะ ใบก็มีความพิ้วนิดหน่อยด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ตาหลอนะคะ ตับตลกนะคะ ใครสนใจเหลืออยู่อีกหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป35 บาทนะคะ ตาหลอนะคะ โอ้อันนี้ฟอร์มสวยมากนะคะ อันนี้คือเจ้าพระลักษณ์ดิษราชนะคะสำหรับเจ้าพระลักษณ์ดิษราชเป็นไม้ใบยาวนะคะ ลายเริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะคะไซส์นี้ขออยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ เจ้าพระลักษณ์ดิษราชนะคะ สวยมาก ค่ะ ต้นโตๆเลยนะคะรากทะลุเรียบร้อย อันนี้จะเป็นเทพอมฤตนะคะ เทพอมฤตกัดขาวนะคะ ตอนเด็กจะเขียวนะคะไซส์นี้นะคะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ เทพอมฤตค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ หัวใบจะมีความสะดือชมพูนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้ากัดเต็มนะคะ ขาวทั้งใบเลยนี่อันนี้ก็กัญญาวัชระนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นมหาชัยนะคะ ป้ายแจ่มๆป้ายสวยๆเลย อันนี้ให้ไปต้นละ 150 บาทนะคะสำหรับมหาชัย เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้ป้ายบอนเก่าค่ะตัวนี้นะคะนี่ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้นี่จะเป็นแก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมน ไม้เก่าที่จะแดงแบบแดงน้ำตาลหน่อยนะคะ แต่เข้มยิ่งโตยิ่งเข้ม แล้วก็ใบจะแข็งนะคะ เวลาโตขึ้น เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะ ในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ หรือว่าใครเคยชมนะคะ สามารถย้อนชมคลิปเก่าได้นะคะ ตัวนี้พาชมบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็แวะเข้ามาชมก่อนได้นะคะสำหรับแก้วโกเมนนะคะ รากทะลุเรียบร้อย อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะสำหรับแก้วโกเมนนะคะไซส์4 นิ้ว เพชรบริสุทธิ์นะคะ ไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะไซส์นี้ให้ไปราคา 100 บาท เป็นไม้โทนขาวนะคะ ตัวนี้ไม้ไก่ฟอร์มกอนะคะ ใครสนใจอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ รากเดินดีทะลุหมดแล้วนะคะ น่าจะมีเดี๋ยวนับก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย2ต้นแล้วนะคะ มี2สีและใน1กระถางค่ะ อันนี้จะเป็นคุ้มซับนะคะ คุ้มซับจะอัดออกโทนส้มแดงนะคะ แล้วก็ใบจะสั้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ใบสั้น ก้านสั้นนะคะ ก้านจะสั้นเป็นพุ่มดี ไม้ตัวนี้จะไม่ยืดนะคะ ต้นจะไม่สูง อันนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจพันธุ์ไหน หรือว่ามีพันธุ์ในใจสามารถจดชื่อพันธุ์ได้เลยนะคะ โทรมาหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ หรือว่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ สามารถโทรติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ กลางคืนก็โทรได้นะคะ เพราะว่าพี่ๆบางท่านเห็นคลิปตอนหัวค่ำตอนเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูลงคลิปค่ำด้วยแหละค่ะ ก็สามารถโทรได้นะคะ หนูก็วนเวียนอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ อันนี้นพเก้านะคะ นพเก้าให้ไปราคา 80 บาท ตัวนี้เป็นไม้ป้ายใบพลิ้วๆด้วยนะคะ สวย นะคะไม้อมตะค่ะ ตัวนี้ดังพร้อมๆกับชายชนเลย ขึ้นไปแตะหลักแสนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ตอนนี้ราคาจับต้องได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ใครสนใจสะสมหรืออยากลองเลี้ยงดูก็สามารถ สั่งได้นะคะ ก็หรือ มีข้อสงสัยการปลูกก็สามารถทักมาสอบถามได้ค่ะนะคะ ยินดีเลยนะคะ อันนี้นางกิรินีเทวีนะคะ อันนี้หนูให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ อยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ นางกิรินีเทวีเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้สวยนะคะ จังหวัดระนองนะคะนอหนูนะคะ ตัวนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาระนองให้ไป 80 บาทนะคะ อันนี้ฮองเฮานะคะฮองเฮาจะต้นละ 60 บาทนะคะ เขาจะออกแดงๆค่ะ มีเม็ดนิดหน่อยก็คือสีขาวๆหัวใบนะคะ แต่มีไม่เยอะค่ะ บางใบก็มีนิดเดียวนะคะ อ๋อสำหรับใครที่สนใจบอนสีนะคะ ก็หนูฝากกดติดตามช่องของหนูไว้ด้วยนะคะ ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมาทยอยอัปเดตให้นะคะ สายพันธุ์ต่างๆ ก็แวะเข้ามาชมได้ มีแม่พันธุ์ให้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาชมสลับกับต้นที่มีแบ่งนะคะ ถ้าต้นไหนมีแบ่งเดี๋ยวหนูอัปเดตให้แล้วกันนะคะขุนพลอาสาศึกนะคะสำหรับขุนพลอาสาศึกเป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ นี่อันนี้คือไซส์ที่ส่งแล้วนะคะ ต้นละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์จะอยู่ที่20 ถึง 30 เซนแล้วนะคะ ต้นสูงแล้วก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะ อันนี้มีชื่อว่า ขุนพลอาสาศึกนะคะใครชอบโทนชมพูนะคะ ลูกไม้ผีเสื้อ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ ชมพูสวยมากแล้วก็มีเม็ดแดงๆขึ้นมาบนพื้นใบนะคะ เม็ดก็คือ จุดๆนั่นเองนะคะท่าจีนนะคะ แวะมาอัปเดตให้นะคะ มีพี่ๆถามเข้ามาท่าจีนก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาให้ไป 50 บาทนะคะเห็นสีชมพูแวบๆนะคะท่าจีนใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ยังสั่งได้อยู่ นี่เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ เป็นลูกของต้นที่หนูถ่ายต้นแม่ให้ชมใบใหญ่ ๆ นะคะ สีเดียวกับแม่เขาเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมนะคะ มีมาแบ่งด้วยตัวนี้เป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะ เป็นไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะคะ แต่ว่าเหลืองมาตั้งแต่เด็กจริง ๆนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปราคาเอาไปต้นละ 100 บาทนะคะเผื่อใครชื่นชอบสีเหลืองๆนะคะ ตัวนี้สวยมาก นางพิ้วนะคะ นางพิ้ว ไม้ตัวนี้คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตามชื่อเขาเลยนางพิ้วใบก็พิ้วนะคะ เป็นช่อดี อันนี้ให้ไปราคาต้นละ 100 บาทนะคะ นางพิ้วมีพี่ๆถามกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ พอได้ฟอร์มแล้วหนูก็จะมาอัปเดตให้นะคะ ให้เขาแข็งแรงดีๆก่อนนะคะ ดูรากค่ะ นี่นะคะรากเดินดีมาก นี้เทพอมรินทร์นะคะหนึ่งในไม้ที่กัดชมพูนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มมาแล้วค่ะ กัดทั้งใบนะคะ พี่ๆลองจินตนาการดูนะคะ กัดทั้งใบนี่คือแบบสวยมากนะคะ มันจะเป็นชมพูหมดเลยนะคะ นี่แล้วก็ การเข้มนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่ใบจะเงาๆนะคะ เนี่ยมันเงามาก ถ้ากัดแล้วคือสวยมาก ใบจะคล้ายๆ แบบพลาสติกเงาๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะ ชื่อว่าเทพอมรินทร์นะคะ ชื่อจะคล้ายๆกันหน่อยนะคะ นี่ ถ้าพี่ๆท่านใดกลัวจำสับสนก็บอกเทพอมรินทร์สีชมพูก็ได้นะคะ หนูจะได้หยิบให้ถูกต้นนะคะ นี่มีชื่อว่ามงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ต้นละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ น่าจะเหลือไซส์นี้ต้นเดียวนะคะสำหรับมงคลทรัพย์นะคะ ชื่อดีมากนะคะ ตัวนี้จะมีจุดๆนะคะ บนพื้นใบมาแล้วนะคะ นี่อันนี้บอนเก่าชื่อว่าขุนสันนะคะ หายากค่ะตัวนี้ ใครสนใจนะคะ หนูขอ 120 บาทนะคะสำหรับขุนสันนะคะ นี่ ชมพูทวีปนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับชมพูทวีปก็อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ตับเดียวกับพวกฤาษีโกธัญญะพวกนี้นะคะ ก็ตับเดียวกันเลย อันนี้เป็นมิ่งมเหสีนะคะ เวลาโตก็จะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ มิ่งมเหสีแต่เขาอยู่2ต้นคู่กับเพชรเจ็ดสีที่ไม่ด่างนะคะ ใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ ให้ไป2ต้นคู่เลยคุ้มๆนะคะ ได้มิ่งมเหสีกับ เพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้จะเป็นทองสำริดนะคะ ฟอร์มนี้มี3ใบนะคะ ใครสนใจทองสำริดไม้เก่านะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป ไซส์นี้ขอ90 บาทแล้วกันนะคะสำหรับทองสำริดค่ะเนี่ยค่ะ ลูกไม้นะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เป็นชมพูขอบเขียวอ่อนเปิดด้วยนะคะ100 บาทเท่านั้น อันนี้ยิ่งโตใบยิ่งใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตชื่อให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีชื่อแน่นอนนะคะ แต่เริ่มทำจำนวนมาแบ่งแล้วนะคะ อันนี้ราชินีเงินนะคะ ราชินีเงินให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เป็นไม้กาบค่ะตัวนี้ นี่นะคะ ช่อสวยมากราชินีเงิน100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเดือนธันวาคมนะคะ ต้นละ150นะคะสำหรับเดือนธันวาคมก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ใบเขาจะกลมนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้เบญจรงค์น้ำทองนะคะ เบญจรงค์น้ำทองตัวนี้ไม่ด่างนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าใบเขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ เบญจรงค์น้ำทองขออยู่ที่70 บาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเป็นไม้ใบยาวนะคะ ตัวนี้ อันนี้เจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงแดงแป๊ดเลยนะคะ ฟอร์มพุ่มสวย เจ้าหญิงขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะสำหรับเจ้าหญิงก้านก็จะออกแดงๆมาด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่เข้มเท่าใบนะคะ อันนี้ปีกนางฟ้านะคะ โทนขาวต้นละ50 บาทนะคะ ปีกนางฟ้าก้านจะออกสีสายบัว นี่จะเป็นตุ๊กแกนะคะ ต้นละ80 บาท น่าแจ่มมากนะคะ ตุ๊กแก นี่นะคะสำหรับตุ๊กแกก็80 บาท เดี๋ยวจะให้ดูดงตุ๊กแกด้วยนะคะ นี่ สวยมาก อยู่รวมกันนะคะ สีสวย รัตนมณีนะคะ ต้นละ100 บาท ตัวนี้ฟอร์มพุ่มสวยแล้วก็ดูสีเขาสิคะ นี่อันนี้หนูให้ดูใกล้ๆเลย สวยมาก ลูกไม้ใบกลมนะคะ ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ สีนี้จะออกส้มแดงนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ฟอร์มคือแบบ ล้นๆมากสวยด้วยนะคะ นี่ ใบดก อันนี้เป็นไม้ดำนะคะ จุดชมพูนะคะ สวยมาก อันนี้หนูมาขายให้หัวหนึ่งนะคะ ใครสนใจนะคะ แบ่งหัวให้นะคะ นี่ เคี่ยวมาแล้วนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ100 บาท อันนี้ My Love นะคะ My Love ยังมีแบ่งอยู่นะคะ ต้นกระถาง4นิ้วจะอยู่ที่80 บาทเท่านั้นนะคะ My Love สีชมพูสดๆเลย นี่ค่ะอันนี้พามาชมพญาขอมนะคะ เวลาโตขึ้นใบจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือขอมแท้เลยนะคะ สีมันจะค่อนข้างไปทางน้ำตาลเข้มหรือบางทีก็ดำเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยมาถือนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นไม้ฟอร์ม6นิ้วนะคะ อันนี้ฟอร์มกอเลยมีประมาณกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวดูก่อน กี่ต้นนะโอ้
สี่
ประมาณ4ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ4ต้น ขั้นต่ำ4ต้นละกันมีหัวแล้วแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นพรมฤาษีนะคะ หนูตะแคง นี่นะคะก้านแดงนะคะ ใครรับนะคะพรมฤาษีฟอร์มนี้นะคะ เป็นฟอร์มกอให้ไปคุ้มๆเลย250 บาทเท่านั้นนะคะ250พรมฤาษีค่ะ ต่อไปเป็นยักษ์ลนพักนะคะ ฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้น้องหนูนับแล้วนะคะ ประมาณ 5-6 ต้นได้นะคะ ในกระถางนี้ฟอร์มกอเนี่ยค่ะ สวยมากอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ อันนี้ให้ไปราคาเอาไป270 บาทนะคะ270อ๋อให้250ดีกว่าค่ะ วันนี้คุ้มๆไปเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขุนพลอาสาศึกนะคะ เป็นฟอร์มกอเหมือนกัน อันนี้มี3ต้นนะคะ ก็เป็นกระถาง6นิ้วเช่นเดียวกัน อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ขอ190 บาทนะคะสำหรับขุนพลอาสาศึกฟอร์มนี้มี3ต้นนะคะ ใน1กระถางเลยคุ้มมากนะคะ ไม้พวกนี้เป็นไม้ที่มีหัวกันหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเทวกรรมลังรักนะคะกาสีมาแล้ว แต่อันนี้เขาจะเดี๋ยวดูก่อนมีความด่างหรือเปล่านะคะ ไม่ด่างนะคะ ตัวนี้เทวกรรมลังรัก แต่กัดแดงมาสวยนะคะ เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ มีกี่ต้นประมาณกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ประมาณ
สามต้น
3ต้น ประมาณ3ต้น4ต้นประมาณนี้นะคะ ใน1กอนี่ให้ดูเลย เป็นไม้นอกตู้นะคะ ลงหัวแล้วค่ะสำหรับเทวกรรมลังรักกระถางนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป230 บาทนะคะ230นี่ค่ะ ต่อไปเป็นสุนทรภู่นะคะ ฟอร์มกอเช่นเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ดูตรงนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด5ต้นด้วยกันนะคะ ในกระถางนี้สำหรับสุนทรภู่ใบแข็งกัดสีมาเรียบร้อยนะคะ ฟอร์มกอคุ้มมากแล้วก็เป็นไม้นอกตู้นะคะ เลี้ยงอยู่ใต้สแลน นี่ค่ะน้องตะแคงให้ดูแล้ว อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา300 บาทนะคะ คุ้มๆเลยอันนี้ไปตั้งได้เลยนะคะ หนูเลี้ยงอยู่นอกตู้ค่ะ มาตัวนี้ ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นสีปาดนะคะ สีปาดกัดสีแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น2ต้นคู่นะคะ แล้วก็เริ่มมีลูกแทงหน่อมา1ต้นแล้วนะคะ นี่กัดสีเรียบร้อยค่ะ สีปาดนะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคา นะคะนี่ให้ไปอยู่ที่ราคา270 บาทนะคะ270 บาทสำหรับสีปาดนะคะสวยมาก ไม้นอกตู้อาจจะใบน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าใบแข็งมากสวยมากนะคะตัวนี้ลงหัวแล้วค่ะ นี่อันนี้จะเป็นหมอยอดเดชนะคะกัดลายมาแล้วต้นใหญ่ๆใบแข็งมากนะคะหนูตะแคงให้ดูหน่อยนี่นะคะ นี่ต้นใหญ่เลยอันนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคาหมอยอดเดชต้นนี้หนูขออยู่ที่230 บาทนะคะใครสนใจก็สั่งได้นะคะเป็นไม้นอกตู้ใบแข็งนะคะ นี่ ค่ะหนูก็เลี้ยงไว้แบบนี้เลยนะคะตรงนี้เป็นแบบว่าฟอร์มกอมีมาแบ่งนะคะนี่ค่ะมีไม่เยอะนะคะเลี้ยงใต้สแลนแบบนี้อันนี้ขึงเพิ่มแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นจบพระนครนะคะกัดลายเรียบร้อยนะคะต้นนี้เหมือนจะมีหน่อมาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะแทงให้ดูนี่ค่ะกำลังขึ้นอยู่นะคะมีหัวแล้วนะคะสำหรับจบพระนครนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่ราคา240 บาทนะคะ240 บาทจบพระนครค่ะต้นใหญ่ๆเลยนะคะนี่แต่ละแม่จันทานะคะฟอร์มต้นเยอะมากนะคะน่าจะประมาณ6ต้นได้เลยนะคะในกระถางนี้แต่ละแม่จันทานะคะหนูให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป อันนี้ขอ280 บาทนะคะคุ้มมากแต่ละแม่จันทาฟอร์มกอเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องหนูตะแคงให้ดู นี่ค่ะโอ้โหเยอะนะคะน่าจะเกิน6ด้วยนะคะสวยมาก280 บาทนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอเลยนะคะเลี้ยงแบบกอได้เลยแล้วก็อยู่นอกตู้นะคะนี่แต่ละแม่กุสุมานะคะฟอร์มกอเลยนะคะเดี๋ยวหนูให้น้องช่วยนับก่อนว่ามีกี่ต้น
5 6
ประมาณ 5-6 ต้นนะคะใครสนใจนะคะอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา270 บาทนะคะตาละแม่กุสุมานะคะหรือว่าใครจะไปปลูกคู่กับตาละแม่จันทาก็ได้นะคะตัวนี้เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนี่ค่ะอันนี้เป็นองคุลีมานนะคะหนูจับไว้นะอันนี้องคุลิมานใบแข็งก้านแข็งนะคะกัดสีเรียบร้อยอันนี้เป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะคะไม้นอกตู้ นี่นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางนี้250 บาทนะคะองคุลีมานนี่ม้ากันทกะนะคะน่าจะมีหัวแล้วเป็นกระถาง4นิ้วแต่มีประมาณ2ต้นนะคะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะม้ากันทกานี่สีเบญจรงค์ไทยนะคะอันนี้เป็นแบบกัดสีแล้วนะคะ น่าจะเริ่มมีหัวนิดๆค่ะสำหรับอันนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะสีเบญจรงค์ไทยค่ะอันนี้จะเป็นม้าเฉียวนะคะอยู่ในตับสามก๊กใบจะพิ้วมาแล้วเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะอันนี้มี3ต้นในกระถางนะคะสำหรับตัวนี้ก็น่าจะลงหัวแล้วเหมือนกันไม้นอกตู้นะคะนี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา เอาไป250 บาทนะคะม้าเฉียวฟอร์มกอเลยนะคะวันนี้มีฟอร์มกอมาแบ่งเยอะมากนะคะใครสนใจก็สามารถ เลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะคะราคาก็จะไม่เกิน300 บาทนะคะสำหรับวันนี้นี่วันนี้มีใบไผ่มาแบ่งด้วยนะคะสีสวยมากออกส้มๆแดงๆนะคะนี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทเท่านั้นนะคะเป็นไผ่หมายเลข1นะคะหมายเลข1อันนี้ไผ่หมายเลข2นะคะดูสีใกล้ๆเลยอันนี้ก็ให้ไป100 บาทต้นโตแล้วเหมือนกันนะคะตัวนี้ใบไผ่หมายเลข2อันนี้จะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะแต่ว่านี่ค่ะความต้นของเขานี่คือ up size 8ได้เลยนะคะอันนี้ไผ่หมายเลข3นะคะแอบติดด่างมาด้วยนะคะสำหรับเบอร์3นี่ก็ให้ไปราคา100 บาทนะคะใบเริ่มยาวสวยมาแล้วนะคะตัวนี้ใครชื่นชอบใบไผ่ใบหอกตามเก็บอยู่นะคะตัวนี้สีสวยมากนะคะ นี่ นะคะ100 บาทเบอร์3ค่ะนี่ค่ะอันนี้แปลกตานิดนึงนะคะวันนี้มีน้องมาช่วยนะคะวันหยุดอันนี้จะเป็นเพชรสีนินนะคะเพชรสีนินให้ไปราคา100 บาทนะคะอันนี้เป็นไม้ลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองมีชื่อแล้วนะคะตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งเหมาะสำหรับการเลี้ยงนอกตู้มากนะคะตัวนี้เพชรสีนินค่ะ100อันนี้จะเป็นยักษ์ตีเมฆนะคะฟอร์ม2ต้นคู่นะคะต้นใหญ่แล้วกัดสีนะคะหนูตะแคงหน่อยนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะต้นใหญ่ต้นสูงนะคะเทียบกับฟอร์มได้เลยนะคะอันนี้ให้ไปราคา350 บาทนะคะ นี่นะคะยักษ์ตีเมฆอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะลวดลายสวยมาก นี่ค่ะอันนี้เป็นนินอายาลานะคะฟอร์มกัดสีเรียบร้อยนะคะต้นใหญ่มากๆนะคะสำหรับใครสนใจนินอายาลานะคะต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา500 บาทใบแข็งก้านแข็งมากนะคะหนูตะแคงหน่อยนะคะ นี่สวยมากนะคะให้ไป500 บาทเท่านั้นนะคะแบ่งราคาพิเศษให้เลยนะคะต้นนี้เป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะที่ทางสวนมีแบ่งค่ะนินอายาลา
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ค่ะเผื่อมี บอนสีพันธุ์ไหนที่สนใจนะคะอยากสั่งซื้อก็สามารถทักมาได้ตลอดเลยหรือว่าชื่นชอบบอนสีก็แวะเข้ามาชมได้นะคะคลิปหนูมีลงให้ชมทุกวันเลยนะคะเข้ามาชมเพลินๆก่อนได้นะคะก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอสวัสดีทุกท่านเลยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะสามารถเม้นมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ มันเริ่มหมดแสงนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ